สวัสดีครับ ผมบูนะครับ ก็สำหรับเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ทันตั้งตัวนะครับผม แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องมีสตินะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่บ้านนะครับผม เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็สำหรับใครที่อยู่บ้านนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอนะครับผม รักษาความสะอาดของตนเองและก็คนในบ้าน โดยการล้างมือบ่อยๆนะครับ ทานอาหารปรุงสุก ไม่รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ และที่สำคัญเนี่ยรักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตนเองแล้วก็คนในครอบครัวครับ สุดท้ายนี้เนี่ยบูก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอนะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ เพราะว่าคนไทยทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยรักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ เพื่อให้โควิดเนี่ยหมดไปแล้วก็ความปลอดภัยของคนที่เรารักครับ